สวัสดีครับ นี่คือกล่องชุดทดลองวงจรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ ถ้าเปิดดูด้านใน นี่คือสวิตช์ นี่คือฟิวส์ นี่คือมัลติมิเตอร์ นี่คือแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ นี่คือแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง นี่คือแหล่งจ่ายไฟฟ้าจากถ่านไฟฉาย และที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ ที่เราต่อเป็นวงจรไฟฟ้าแบบขนานไว้แล้วครับ และเราจะนำสายไฟสอง ด้านมาเสียบที่แหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง และไปเสียบที่ แรงดันที่ 12 โวลต์ครับ และเอาสายสีแดง มาเสียบที่ terminal ขั้วบวก และนำสายสีดำมาเสียบที่ terminal ขั้วลบ เปิดสวิตช์ และเราก็จะพบว่าหลอดไฟสามดวงก็จะติด ถ้าเราแค่จะใช้แค่ตรงที่นี้ที่เดียว ถ้าเราเปิดสวิตช์มันก็จะเป็นการสิ้นเปลือง เพราะมันติดแค่ตั้งสามหลอด ผมขอแนะนำให้ใช้ สวิตช์แทนครับ ก็พบว่าหลอดไฟแค่ติดแค่ดวงเดียว ถ้าไม่ใช้ หลอดไฟดวงนี้เราควรจะปิด และไปเปิด ดวงอื่นแทน ถ้าไม่ใช้เลย เราควรจะปิด และ ผมขอแนะนำอย่าใช้หลอดไฟเยอะไม่งั้นเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานครับ